สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวนี้จะมาร้องหนึ่งเพลงครับ เป็นเพลงที่เมื่อกี้ลองร้องแล้ว <laughs> ยากจังเลย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะร้องไปตาม feel แล้วกัน มันอาจจะไม่ได้เพราะที่สุด แต่ว่าจะตั้งใจร้องที่สุด ว่าอย่างนั้น เมื่อกี้ไปซื้อยานี้มาครับ เป็นยาที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ ก็แก้แผลร้อนในในปากนั่นเอง เพราะว่าข้างในปากตอนนี้กำลังเป็นแผลอยู่ ใช้งานหนักไปหน่อย เนี่ย ผมอาจจะยาวแล้วนะเนี่ย ยุ่งเล็กน้อย ว่ายังไงอ่ะ ควรตัดดีไหมอ่ะ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้ ไม่อาจจะลบภาพเธอ จากความทรงจำที่ฝังใน ใจ อยากหยุดเวลาไว้ ไม่อยากให้เธอต้องเจอเขา อยากจะบอกเธอว่ารัก อยากจะฉุดรั้งเธอไว้ และทำทุกอย่างที่ตัวฉันทำได้ แต่มันก็สายไปแล้วใช่ไหม ฉันคงไม่อาจทำให้เธอเปลี่ยนใจ ฉันคงไม่อาจทำให้เธอกลับมารักฉัน เมื่อคนนั้นเข้ามาทำให้ใจเธอหวั่นไหว รักเขาช่างง่ายได้ โอ้ ไม่อาจเปลี่ยนใจนะครับ ก็ เท่านี้ดีกว่า เพราะว่า มันสูงมากเลยอะ ไปแล้วครับ ยังไงก็วันนี้ก็ใครที่กำลังจะนอนก็ ฝันดีแล้วกันนะครับ ก็จริงๆอย่างที่บอกเป็นคนชอบร้องเพลงนะครับ บางทีการที่เราได้ร้องเพลงมันก็ทำให้เราได้มีความสุขแล้ว ยิ่ง การที่เราร้องเพลงหรือบางเพลงที่ทำให้คนที่มาฟังเราเขามีความสุข นั่นมันทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นไปด้วย <laughs> ทำไมต้องทำเสียงอย่างนี้ เอาล่ะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ พูดเหมือนเก็บตกสักอย่าง